สวัสดีมิตรรักชาวสล็อตทุกท่านใจสั่งมามาแล้วครับ รับชมคลิปเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะครับ เด็กและเยาวชนไม่ควรเข้ามารับชมเด็ดขาดเลยนะครับ ท่านที่มีภาระทางการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเช่นกันครับผม ไปครับวันนี้เราจะมาเยือนแปะสองแปะครับผม ขอตั้งแปะใช้หน่อยครับ มีทุนมาหนึ่งร้อยนะครับ ไปครับ ไปสามสิบบาทก่อนครับผมค่อยเป็นค่อยไปเหมือนเดิมครับผม เอ้ยแปะนอนมาแต่วันเลยครับผมโอ้โหสี่แถวเรียบร้อยครับวายมาสี่แถวครับผมอือหือ ร้อยห้าบาทครับผมไปเพิ่มครับผมรออะไรครับผมห้าสิบบาทไป เอ้ยนอนมาอีกแล้วครับผมโอ้โหสุดครับผมวันนี้ แปะขยันนอนครับผมวันนี้นอนมาได้ดีมากเลยง่วงฝังสงสัยจะง่วงครับผม อืม ไหลลงมาอีกกระแทกมาไหลมาเรื่อยๆครับผมอืม สุดยอดครับพันพันหนึ่งครับผม เอ้ยไหลมาอีกแล้วไหลลงมา อือหือก่อนโตมาแล้วครับสองพันสองครับผมสุดสุดครับผมแปะน่ารักที่สุดเลยครับไปครับไม่รอแล้วครับผม เต็มเพดานไปเลยครับสี่ร้อยครับผม อืมไหลลงมาพันเก้า ว้าวมา มาเหอะเอาหมดละเล็กๆน้อยๆเก็บแหลกเก็บร้านครับผม ขอให้เป็นแต้มครับผม ทีนี้ดอกนี่สองร้อยสี่สิบครับผม สองร้อยแปดสิบ ได้ไหมโอ้โหได้ครับผมได้แน่นอนครับ ได้หมุนฟรีครับผม เอาไงดีครับผม เริ่มเลยดีกว่าครับผม ผมไม่ถูกกระหลุมดำเท่าไหร่ครับผม เข้าทีไรดำทุกที ไปครับ อย่างน้อยก็เก็บไปเรื่อยๆครับผม เออมาละมาเหอะไหลมาเหอะคูณแปดร้อยแล้วเนี่ย ให้กระแทกหน่อยอะไหลมาให้กระแทกหน่อยอะ อือหือพันหกพันสี่อ่ะรางวัลรวมครับผม ได้หมื่นหกแล้วยอดเราได้หมื่นหกแล้วครับผม โอ้โหไหลทิ้งไหลขว้างครับผมเออมาหน่อยสิหมื่นสองแม่เว้ยรอตั้งนานแล้วเนี่ยอืมหมื่นพันสองครับผม ว้ารางวัลก้อนโตมาแล้วหนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบบาทสุดยอดครับผม ไปครับหมุนสุดท้ายให้ไหม อืมยังให้อยู่ครับผมยังไหลอยู่ครับผม รวมรางวัล โอเคครับสองหมื่นเจ็ดครับ วันนี้พอแค่นี้ครับวันนี้เราอยู่ในค่าย อี ยู เก้า นะครับ สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับอยากปังอย่างผมมาตามได้เลยครับผมปังแน่นอนครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ใจสั่งมาด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้ได้ สามหมื่นหกร้อยยี่สิบสอง บาท สวัสดีครับ